มาครับมาดูเครื่องสับหญ้าเนเปียนะฮะถึงจะเก่านะครับแต่ก็คุณภาพคับแก้วนะฮะดูครับร่องรอยการใช้งานนะฮะ อ่าซึ่งผ่านสนามสงครามโลกมามากมายนะครับอ่าผ่านมากกว่านะฮะ แสนแสนไร่นะครับที่สับ ลงเครื่องนี้นะฮะนี่ครับเครื่องนี้เลยนะฮะเครื่องสับหญ้าเนเปียครับ นี่ดูครับ เก่าแต่เก่านะครับ โอ้โหเป็นไงฮะร่องรอยการใช้งานนะครับเดี๋ยว modify แป๊บนึงก่อนนะครับจะจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ใช้งานให้ดู นี่ฮะสตาร์ทเครื่องแล้วตึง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 ติดแล้วฮะเป็นไงติดแล้วเสร็จปุ๊บทำไงต่อนะครับก็ทำการตั้งระบบเครื่องแล้วก็หย่อนหญ้าเข้าไปเลย นะครับหย่อนหญ้าเข้าไปเลย นี่นะฮะ ดูครับดูเครื่องทำงานอย่างช้าๆนะครับอย่างช้าๆแต่ประสิทธิภาพประสิทธิผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะตั้งเครื่องอีกสักนิดหน่อยนะครับปรับจูนอีกสักนิด นะครับดูครับนี่หย่อนหญ้าเข้าไปเสร็จปุ๊บออกเป็นไงเป็นไง หย่อนเข้าไปหย่อนเข้าไป หย่อนเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับมันก็จะตีหญ้าตีหญ้าให้เป็นนะฮะอ่าให้เป็นฝอยให้เป็นเม็ด นะครับให้เป็นท่อนๆเล็กๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการกินของเจ้างัวนะครับนี่ฮะสับออกมานี่นะครับออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ครุกครุกครุกออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็สับไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะหมด นะครับมันเยอะมากฮะ งัว งัวนมนะครับกินทีก็เป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ นี่ฮะถ้าเราไม่ไม่ทำเองเราต้องไปซื้อเขานะครับไม่ไหวฮะต้องจัดการเอง ครับปลูกเองสับเองให้งัวกินเองนะครับ มันเงินจะไม่ได้รั่วไหลนะครับเงินจะได้เข้าสู่กระเป๋าครอบครัวอย่างเต็มที่ นี่ครับก็สับไปงี้เลยนะครับหย่อนเข้าไปเรื่อยๆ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 นะฮะ ก็จะออกมาเป็น อ่าเม็ดเล็กๆนะครับเป็นท่อนเล็กๆเล็กเล็กถึงเล็กมากเลยแหละนะ นี่ซัด อัดเข้าไปเลยนะครับเป็นหญ้าเนเปีย อัดเข้าไปเรื่อยๆเลย นะครับแบบนี้เลยนะครับออกมาก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นไง นี่ ง่ายต่อการกินของงัวนะครับแล้วก็เอาไปผสม อ่าแล้วแต่ใครจะผสมนะครับสูตรใครสูตรมันนะไม่บอกแล้วกัน นะครับ แล้วแต่ใครจะผสมนะครับออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะโอ้นะนี่มีการใช้ไม้ค้ำไว้ด้วย นี่ไม้ตกอีกแล้วก็มาใส่ใหม่นะครับ ก็มาดันไว้ใหม่เพราะมันมันถ้าเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับมันจะกองแล้วมันจะท่วมตรงนี้นะขี้เกียจมาตักครับ ทำคนเดียว อะไรคนเดียวมันก็จะเหนื่อยๆแบบนี้แหละนะฮะแต่เหนื่อยก็ได้ผลผลิตที่อ่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ นะครับ นี่นะฮะ โอ้ เยอะเลยนะครับ ก็ยัดเข้าไปเรื่อยฮะ มันก็จะตีออกมาเรื่อยๆนะครับแบบนี้ ปึกปึกปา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 ก เครื่องนี้นะฮะเท่าไหร่ไม่รู้นะครับจะถามผมไม่ใช่เจ้าของเครื่อง นะครับ อ่าน่าจะตกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นดึกดำบรรพ์แล้วแหละ นะครับก็ใช้งานได้ดีอยู่ได้ดีอยู่นะฮะเปลี่ยนพวกซีลพวกน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คน้ำดีๆนะฮะบอกเลยว่าเครื่องคูโบต้านะฮะใช้ยังไงก็ทนนะครับเน้นย้ำเลยบอกเลยว่าใช้ยังไงก็ทนนะครับเครื่องนี้แม่งทนมากทนจริงทนจัดประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแต่ขออย่างเดียวนะครับดูน้ำมันเครื่องดูน้ำอย่าให้ขาดก็พอ นะครับนี่สับออกมาแบบนี้เลยนะฮะเยอะมาก นะครับเพราะว่างัวก็กินเยอะเหมือนกัน เยอะเกินคำบรรยายอ่ะ เออ อ่าเพราะว่าผม อ่าทีมงานผมเนี่ยก็รีด รีดรีดนมเนี่ยรีดเช้าเย็นเนาะรีดเช้านะครับแล้วก็รีดเย็นพอรีดนมตอนเย็นเสร็จก็ให้อาหารเสริม ให้อาหารเลยนะครับรีดเสร็จให้อาหารเลยนะฮะตอนเช้าเขาจะได้มีอ่า ให้มีนมให้รีดต่อนะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวไหม ออกมาเป็นกองกองแบบนี้นะครับ ก็ ก็ยังว่าแหละฮะเอ่อไม่ทำแล้วใครจะทำให้เรานะฮะเราก็ต้องทำไปทำไปนะฮะเป็นธุรกิจตกทอดมาแล้วนะฮะเราก็ต้องทำให้ถึงที่สุดนะครับ อ่า ผมจะไม่ยอมให้อ่าคนข้างหลังอ่า ลำบากเป็นอันขาดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ บอกให้เลยว่าโอ้โตขึ้นยิ่งเหนื่อยนะฮะโตขึ้นยิ่งเหนื่อย แต่ก็ต้องทำนะครับ นี่ฮะ โอ้สับบุบะบุบะบุบะแบบนี้เลยนะฮะเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรนะทนเอา นะเหนื่อยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายนะฮะแต่ถ้าไม่มีเงินมันไม่มีเลยนะครับผมบอกให้ เหนื่อยพักเดี๋ยวก็หายนะฮะ อ่าแต่ถ้าไม่มีเงินเลยโอ้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่นะฮะชีวิตคนเราเป็นแบบนี้แหละนะ โอ้แม่งเหมือนเหมือนคลิปนี้มาบ่นมาอะไรให้ฟังเนาะแต่ก็ธรรมดาแหละเนาะ อ่าบ่นให้ฟังเฉยๆนะฮะ อ่า นี่นะครับ ตามติดชีวิตจอนชาวไร่นะครับ ก็ นี่นะฮะทำกันไป นะ ดูแลกันไป เลือกที่จะมาทางทางนี้แล้วต้องไปให้สุดครับ ไปให้สุดนะฮะอย่าให้ใครว่าอย่าให้ใครดูถูกเราได้นะฮะต้องไปให้สุด นะฮะสุดถึงขั้นแบบว่าเออเฮ้ยแม่งสุดป่ะแม่งสุดจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยให้พูดพูดไปเลยอ่าดูเครื่องเป็นไงทำงานนิ่มๆนะครับเสียงวงเสียงเบาเสียงเครื่องฉีกไม่มีนะฮะทำงานนิ่มมากนะฮะเครื่องตัวนี้นะฮะเครื่องคูโบต้านะครับ โอ้โห งานดีงานเดินนะครับงานนิ่มบอกให้เลยต้องเครื่องเครื่องคูโบต้ารับจบในที่เดียวนะฮะเป็นไงเป็นไงนี่นะฮะตั้งตุ๊กตาตั้งสายพานดีๆนะฮะ อยากออกมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนิ่มผมบอกให้ งัวกินแบบอืม เคี้ยวเข้าไปเนี่ยละลายในปากเลยอ่ะไม่ต้องเคี้ยวอ่ะก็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 เคี้ยวอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ้ำเข้าไปเนี่ยอ่าละลายในปากเลยนะครับเพราะว่าสับละเอียดมาก นี่แบบนี้เลยสับละเอียดจริงๆนะฮะก็ใครจะเสริมอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะฮะสูตรใครสูตรมันแต่หญ้าตัวเนี้ยผมบอกให้เลยสับละเอียดมากสับแบบว่า เคี้ยวเข้าอ่ำ คาบเข้าไปอะละลายในปากลงท้องมาเลย นะครับนี่เป็นไงเดี๋ยวปะล่ะ มีละลายในปากด้วยนะฮะธรรมดาแหละเนาะ ของแท้ ของแท้นะครับ บอกให้เลยฮะสุดๆจริงฮะ เครื่องนี้ใช้ดีใช้ทนต้องเครื่องคูโบต้านะครับใช้ดีใช้ทนต้องเครื่องคูโบต้าอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะฝากไว้ด้วยครับ เครื่องคูโบต้าครับแม่งโคตรทนโคตรใช้ดีบอกเลยใช้ดีจริงๆ